อ้าวกอดอก
AnAn ImIm Channel
สวัสดีครับวันนี้ก็พาน้องอิมอิมมาสมัครเรียนอนุบาลหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็สมัครเรียบร้อยแล้ว พอดีเห็นสไลเดอร์ของเรียนก็ว่าจะให้ น้องเขาเล่นสไลเดอร์สักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวค่อยกลับบ้านนะครับ อย่าเดินกันขึ้นไปสูงมากนะลูก
Okay.
อ้าวพี่อนันต์ดูน้องด้วย หันหลังดูน้องด้วยค่ะ ตอนนี้พี่อนันต์จะพาน้องมาเล่นสไลเดอร์สูงนะครับ ดูดิว่าพวกเขาสองคนจะกล้าลงมาไหมเดี๋ยว พ่อไปถ่ายตรง ช่องทางออกดีกว่า ไปรอเขาตรงนั้นเลยนะครับ วันนี้ก็อากาศจะร้อนนิดๆนึงนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็สายแล้วครับ ตอนนี้พี่อนันต์เตรียมตัวจะลงแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าพี่อนันต์จะ ลงมาเป็นท่าไหนนะครับ ลงมาเลยลูกพี่อนันต์ลงมาเลย อ้าวระวังลูกระวังอ้าวติดตรงกลางนะครับเดี๋ยวดูพี่อนันต์จะลงมา เอาค่อยๆปล่อยไหลลงมา อ้าวออกมาแล้ว น้องอิมอิมยังไม่กล้าเล่นสไลเดอร์สูงนะครับก็เลยมาเล่นสไลเดอร์เตี้ยแทนครับ สนุกไหมลูก สไลเดอร์ที่นี่ก็ค่อนข้างใหญ่นะครับเด็กๆก็เล่นกันเพลินเด็กโตก็เล่นได้นะครับ แต่วันนี้รู้สึกเด็กโตจะหยุดนะครับมีแต่เด็กเล็กที่มาสมัครเรียนกันกับซื้อชุดนักเรียนนะครับ อ้าวตอนนี้เด็กๆกำลังจะขึ้นไปเล่นสไลเดอร์แบบรางคู่นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะลงมาก่อนกันอ้าวน้องอิมแซงพี่อนันต์ลงมาแล้วนะครับ นี่สไลเดอร์เป็นวงกลมนี่ <laughs> สนุกไหมลูก หนูขึ้นไปอันสูงได้ไหม หนูขึ้นไปอันสูงนู้นได้ไหมลูก นู่นน่ะหนูต้องเดินขึ้นไปทางด้านนู้นอ่ะ เดินขึ้นไปรอบหนึ่งมา ให้รอบหนึ่งนะ ลงมาเลยลูก <laughs> ออกไม่ได้มาทางนี้นี่ อิมไปทางนี้ด้านนี้ เดินข้ามไปเลยลูก เดินเหยียบไปเลยลูกไม่ต้องกลัวเหยียบเลย เหยียบเลยลูกมันไม่ตกหรอกลูก <laughs> ไปไหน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  <laughs> เราเล่นอีกรอบแล้วกลับบ้านแล้วนะ เดินดีๆลูก ไปขึ้นไปนู่นเลย อิมขึ้นไปนู่น ขึ้นไปเลย เดินมาเลยลูก สไลเดอร์วงกลมอะลูก ทำไมมันฝืดอะมันไม่ลื่นเลยลูก สไลเดอร์ลงมาเลยลูกอิม ฟิว ไปไหนอีกไปไหนอีก พี่อันก็ให้ขึ้นทางบันไดลูก หนูว่าผิดทางแล้ว อ๋อนี่มันเป็นบันได <laughs> เป็นไงเจ็บก้นไหมลูก
ไม่เจ็บเลย
ดูกอดอกด้วยที่ลูก เดี๋ยวสไลเดอร์เขาสอนว่าไงให้กอดอก พี่อันหนึ่งรอบแล้วมาสไลเดอร์ตรงนี้ สไลเดอร์ด้านนู้นลูก ไป เนี่ยน้องก็ทำให้ดูแล้ว กอดอกด้วยลูก ตอนลงต้องกอดอกกอดอก พี่อัน หนึ่งรอบ พี่อันไม่กอดอกอ่ะ น้องไปลงอันเตี้ยแล้ว กอดอก <laughs> ไม่มีเบรกไปไง <laughs> ก้นจำเบ้าเลย
สไลเดอร์อันนี้หรืออันนี้ดีอะ
ถ้าหนูเลือกเลยลูก หนูอยากเล่นอันไหนหนูเลือกเลย โอเค เบรกให้ดีนะ เดี๋ยวคนจำเบ้าอีก สไลเดอร์ที่นี่ค่อนข้างเยอะนะครับ มีทั้งสูงทั้งเตี้ย เด็กๆเลือกเล่นได้ตามใจชอบเลยนะครับ
<laughs>
อันไหนฝั่งไหนฝั่งนี้ จับให้ดีนะ ตูดจ้ำนะ ตอนนี้เราจะกลับบ้านกันแล้วนะครับ ดูสภาพแต่ละคนดีครับ เหือท่วมมาเลยครับผม <laughs>
อย่าลืมกด subscribe ให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบาย